หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลโนนผึ้ง หน่วยแพทย์พระราชทานพร้อมให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ประชุมคณะกรรมการจัดงานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมปีที่ สิบสอง รายงานโคกหนองนาโมเดลอีกหนึ่งทางเลือกทางรอดของเกษตรกร ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสวัสดิ์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จัดกำลังพลพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชน พร้อมกับตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลโนนผึ้ง ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จัดกำลังพลพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชน พร้อมตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และมอบชุดเวชภัณฑ์ประจำบ้านให้กับประชาชน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งมีหมู่บ้านในเขตการปกครองจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยสิบสอง คน องค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งมีระยะห่างจากอำเภอวารินชำราบ เจ็ด กิโลเมตร อาชีพหลักทำนา อาชีพเสริมปลูกไม้ดอกไม้ประดับเลี้ยงไก่ ทำสวน ปลูกผัก และรับจ้างทั่วไป
อืม ให้ดูแลกันทั่วถึง พระองค์ก็มอบหมายให้แองเนาะ ครับผมครับ
ทางด้านหน่วยแพทย์พระราชทานพร้อมให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยแพทย์พระราชทานโดยทีมแพทย์จากกองแพทย์หลวงและบุคลากรจากโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีได้ออกมาให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนจุดหลักคือบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดหนองป่าพงบริการตรวจโรคทั่วไปจากสุแพทย์ทันตกรรมกระดูกและข้อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมวัดคลื่นหัวใจและโรคอื่นๆโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพร้อมเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ยังมีจุดให้บริการด้านการแพทย์ไว้บริการประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จอีกหลายจุดและมีจุดคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมฝากให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าพกเจลอนามัยล้างมือเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย จังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับวัดชยมงคลประชุมคณะกรรมการสืบสานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมปีที่ สิบสอง ตามฮอยธรรมนำฮอยบุญระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในที่ประชุมคณะกรรมการสืบสานงานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมปีที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะกรรมการและผู้แทนเข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า หกสิบ คนพระครูจิตวิสุทธิยานคุณเจ้าอาวาสวัดชยมงคล อำเภอเมืองอุบลราชธานีกล่าวว่างานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามหอยธรรมนำหอยบุญกำหนดจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามแต่โบราณให้คงอยู่พร้อมจรรโลงพระพุทธศาสนาสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปีภายในงานพบกับกิจกรรมมากมายเช่นกิจกรรมจากเมล็ดฝ้ายสู่ไตรจีวรตำนานหลานข้าว ยี่สิบสอง ของสิบสี่ นิทรรศการพุทธศิลป์ถิ่นอุบลฟังเทศนาธรรมโบราณอีสานการแสดงดนตรีไทยการละเล่นพื้นบ้านพิธีทอดมหาบุญจุลกฐินงานดังกล่าวมีที่จังหวัดอุบลราชธานีแห่งเดียวในประเทศไทยโดยงานกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณวัดชยมงคลซึ่งพิธีแห่ผ้าจุลกฐินจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ขอเจริญพรเรียนเชิญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้งานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรม ได้ หลอมรวมใจของชาวอุบลราชธานีได้นำเอากิจกรรมต่างๆซึ่งเป็น วิถีชีวิตชุมชนของชาวอีสาน เอาฮีตสิบสองของสิบสี่เอาศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเอามาจัดเพื่อ การสื่อสารและก็เรียนรู้ให้กับทั้งเด็กทั้งเยาวชนและก็ประชาชนทั่วๆไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนทั่วไปก็อยากจะขอเจริญพรเรียนเชิญให้มา ร่วมในกิจกรรมงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจูนกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากเพราะเราจะได้มองเห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนวิถีชีวิตของชาวบ้านโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษของเราที่ได้วางรากฐานวางพื้นฐานในการ สร้างจารีตประเพณีสร้างสิ่งที่ดีที่งามเอาไว้ และก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะ เรียนเชิญก็คือ วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วม ใน การแห่ผ้า ผืนผ้าแห่งศรัทธาซึ่งเป็นผืนผ้าที่ประชาชนทั้งหลายทั้งปวงได้หลอมรวมใจกันตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมารวมถึงปีนี้รวม สิบสอง ปีซึ่งเรารวบรวมผืนผ้าตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนกระทั่งถึงปีที่สิบสองเรารวมได้ระยะ ความยาวของผ้านั้นร่วมๆประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรเพราะฉะนั้นเราจะนำผ้าผืนนี้เอามาเข้าร่วมขบวนแห่เป็นปีแรก ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่ มีความสนใจในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมมาร่วมแห่ผ้าผืนประวัติศาสตร์ เพราะผ้าผืนนี้เราให้ชื่อว่าเป็นผืนผ้าแห่งศรัทธาเป็นผืนผ้าแห่งบารมีธรรมเป็นผืนผ้าที่หลอมรวมใจ ของประชาชนในการที่จะถักทอเย็บย้อมเข้าสู่กระบวนการทอผ้านี่คือความหมายของความสมัครสมานสามัคคีฉะนั้นอยากจะใคร่ขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวทั้งหลายทั้งปวงได้เข้ามา ร่วมสืบสานประเพณีศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจูนกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่สิบสองของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดตุลาคมศกนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญ
ช่วงนี้เราจะไปติดตามการรายงานโคกหนองนาโมเดล แนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืน อีกหนึ่งทางเลือกทางรอดของเกษตรกร
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีของเรานะครับได้มีการพัฒนาพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับจำนวนสองแปลงนะครับแปลงแรกก็คือ ห้าไร่ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราขุดโคกหนองนาโมเดลแล้วก็ด้านหลังเราจะขุดในเรื่อง ใช้งบประมาณของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับอีกยี่สิบไร่นะครับในการพัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับพี่น้องได้เข้ามาเรียนรู้นะครับฉะนั้นเนี่ยในกิจกรรมของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับเป็นการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับเราก็หลังจากที่เราขุดแล้วเนี่ยนะครับมีโคกมีหนองแล้วก็มีนานะครับในพื้นที่ที่เป็นโคกเนี่ยเราก็จะปลูกไม้สามอย่างนะครับประโยชน์สี่อย่างแล้วก็ไม้ห้าระดับ นะครับงั้นพืชสามอย่างเนี่ยนะครับไม้สามอย่างก็คือไม้พอกินพอใช้นะครับแล้วก็ไว้ขายนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็ สี่อย่างประโยชน์สี่อย่างก็คือ พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นส่วนไม้ห้าระดับเนี่ยที่เราที่เราปลูกในพื้นที่โคกหนองนาเนี่ยก็จะเป็นไม้สูงนะครับไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินแล้วก็ไม้กินหัว
โคกหนองนาโมเดลคือการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมกับพื้นที่การเกษตรเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆดังนั้นโคกหนองนาโมเดลจึงเป็นการที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวเองโดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบโคกหนองนาโมเดลเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืนโดยมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง โคกคือพื้นที่สูงดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้นให้นำมาทำโคกบนโคกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริมีการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำให้พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐานก่อนเข้าสู่ขั้นก้าวหน้าคือทำบุญทำทานเก็บรักษาค้าขายและเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายและปลูกสร้างที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ สอง หนอง คือหนองน้ำหรือแหล่งน้ำขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็นและเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมหลุมขนมครกขุดคลองไส้ไก่หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้านโดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่เพื่อความชุ่มชื้นลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ทำฝายทดน้ำเพื่อเก็บน้ำเข้าไว้ในพื้นที่ให้มากที่สุดตลอดจนพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ทั้งการขุดลอกหนองคูคลองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งและเพิ่มการระบายน้ำยามน้ำหลากและ สาม นาพื้นที่นานั้นให้ปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้านโดยเริ่มจากการฟื้นฟูดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนคืนชีวิตเล็กๆหรือจุลินทรีย์กลับคืนแผ่นดินใช้การควบคุมปริมาณน้ำในนาเพื่อคุมหญ้าทำให้ปลอดสารเคมีได้ปลอดภัยทั้งคนปลูกคนกินยกคันนาให้มีความสูงและกว้างเพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมปลูกพืชอาหารตามคันนา นายวิลาศบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีกล่าวถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดลว่าโครงการดังกล่าวนายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมีนโยบายให้กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมสนับสนุนประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ที่ตนเองมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ ฉะนั้นโคกหนองนาโมเดลจึงเป็นอีกหนึ่งทางรอดที่คนไทยและคนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสามารถที่จะพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามทฤษฎีบันไดเก้าขั้น
นะครับตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย นะครับได้ มีนโยบายในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อน การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าประยุกต์สู่โคกหนองนา นะครับต้องขอนำเรียนว่า โคกหนองนาก็คือคือการพัฒนาพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือเล็กแคบชัดนะครับฉะนั้นเนี่ย นะครับสิ่งที่ที่กรมการพัฒนาชุมชนทำทุกวันนี้นะครับก็คือการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดี นะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีของเราเนี่ยเรามีกิจกรรม ในหลายๆแปลงในหลายๆพื้นที่นะครับซึ่งซึ่งเรามองว่า พี่น้องประชาชนที่สนใจเนี่ยเข้ามาได้เรียนรู้และก็สามารถที่จะเอาไปปฏิบัติได้ นะครับมันสิ่งหนึ่งที่ที่กรมการพัฒนาชุมชนทำตอนนี้ก็คือในเรื่องของการ สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่นะครับซึ่งซึ่งเรียกว่า โครงการเงินกู้นะครับ ที่รัฐบาลจัดสรรให้ประมาณทัก สี่พัน เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเศษนะครับ ในช่วง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับก็จะมีการอบรมคนนะครับในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการ ขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลหรือเรียกว่าการพัฒนาคนนะครับให้ได้เข้าใจในเรื่องของศาสตร์พระราชา ซึ่งกิจกรรมแรกที่ต้องทำก็คือในเรื่องของหลักกสิกรรมและในหลักกสิกรรม นะครับโดยโดยโดยหลักของมันเนี่ยก็คือการการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับก็คือการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ค่อยปลูกพืชนะครับ ซึ่งศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีของเราก็ก็ได้ทำ ในเรื่องการฝึกอบรมการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน เข้ามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของหลักกสิกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืชการห่มดิน นะครับแห้งชามน้ำชามการขุดคลองไส้ไก่นะครับเพื่อกระจายน้ำให้กับต้นพืชนะครับนั้นสิ่งที่ ศูนย์ศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนก็คืออันแรกก็คือในเรื่องขององค์ความรู้นะครับในเรื่องของทักษะที่จะทำเข้ามาเรียนรู้ ในแปลงที่เราที่เราทำไว้
ในส่วนที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการ คือในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการพัฒนาชุมชนก็จะมีกิจกรรมสนับสนุนประชาชนในเรื่องของการขับเคลื่อน พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งมี สอง ประเภทประกอบด้วย งบประมาณปกติ คืองบประมาณยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน มีพื้นที่เป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ครัวเรือน และงบประมาณเงินกู้ มีพื้นที่เป้าหมายกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน ที่ต้องการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่ง ปี สาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานลานวัฒนธรรมสี่ภาค ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป กิจกรรมภายในงานชมการแสดงสี่ภาค การแสดงวงโปงลางบัวอุบล ร่วมชิมอาหารสี่ภาค ขอเชิญชวนแต่งกายชุดพื้นเมืองสี่ภาควันที่ สี่ถึงสิบ พฤศจิกายนนี้พบกับมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร โอท็อปสู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอดอนมดแดง ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพในงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดชยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เพื่อความเป็นไทยและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย ดั้งเดิมให้คงอยู่กับชาวไทย อีกทั้งได้ร่วมทำบุญเพื่อสร้างองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ใหญ่ที่มีความสูง สิบเก้า เมตร และร่วมสร้างอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา เพื่อเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษาอีกด้วยอิ่มสุขอิ่มบุญกันทั่วหน้ามาร่วมทำบุญกันที่วัดชยมงคล ตามหอยธรรมนำหอยบุญ บัญชีรับบริจาควัดชยมงคล ธนาคารกรุงไทย สาขาถนนชยางกูล หมายเลขบัญชี สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด หลวงพ่อพระครูเกษมธรรมานุวัฒน์เจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล มอบเงินจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง บาท พร้อมด้วยรถเข็นให้แก่โรงพยาบาลตระการพืชผล โดยมีแพทย์หญิงจุไรรัตน์ทุมนันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตระการพืชผลเป็นผู้รับมอบในงานทอดกฐินสามัคคี วัดเกษมสำราญ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ห้ามพลาดกับงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคสมัยอโยธยา ณ ริมฝั่งโขงหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีหอการค้าจังหวัดขอนแก่นและผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติ จังหวัดอุบลราชธานี ซี อี โอ สายการบินไทยสมาย สรุปแนวคิดความสำคัญพอสังเขปของเส้นทางการบินอุบลขอนแก่น ส่งเสริมภาคธุรกิจจังหวัดขอนแก่น เป็นจังหวัดที่นักธุรกิจหรือประชาชนต้องไปติดต่อสถานทูตจีน เวียดนาม ลาว เปรู ตลอดจนช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ผู้ประกอบการนักธุรกิจในการติดต่อธุรกิจในจังหวัดขอนแก่นอุบลและจังหวัดใกล้เคียง ส่งเสริมภาคการศึกษา จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดขอนแก่น มีมหาวิทยาลัยและแหล่งหาความรู้ที่สำคัญหลายแห่ง ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวระหว่างกัน ส่งเสริมด้านการรักษาพยาบาล จังหวัดอุบล จังหวัดขอนแก่น มีศูนย์การแพทย์ มีอาจารย์หมอ มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วย อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางไปทำงาน ในจังหวัดอุบลราชธานีขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง หากเส้นทางการบินอุบลขอนแก่นเกิดขึ้นจริง เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที ทหารของพระราชาทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดหนองป่าพงตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จัดกำลังหน่วยพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชนพร้อมตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในพื้นที่และมอบชุดเวชภัณฑ์ประจำบ้านให้กับประชาชนเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรอนันต์ชัยกุลวัฒนาอาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและคณะในโอกาสเข้าศึกษาดูงานด้านการตรวจวิเคราะห์โลหะหนักและการตรวจวิเคราะห์สารสำคัญในพืชสมุนไพรไทยของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญโดยมีนายแพทย์สุรพรลอยหารองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธานต้อนรับพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วงศ์วรุษบุญญานุโกมลหัวหน้างานบริการเครื่องมือและอุปกรณ์วิทยาศาสตร์คณาจารย์เจ้าหน้าที่หน่วยวิจัยให้ข้อมูลในด้านบทบาทของหน่วยบริการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำและอาหารรวมถึงภารกิจด้านการตรวจวิเคราะห์โลหะหนักตรวจวิเคราะห์สารสำคัญในพืชสมุนไพรไทยณห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ชั้นหนึ่งอาคารเรียนรวมมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญ รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัจจกรเจตินัยผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศให้เกียรติเป็นประธานเปิดตู้รับบริจาคหนังสือเพื่อน้องโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศจัดทำขึ้นเพื่อให้เกิดการแบ่งปันในชุมชนสังคมโดยเฉพาะหนังสือเรียนสื่อการเรียนการสอนต่างๆตามนโยบายมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนเพลินเดินชิลสัมผัสลมหนาวส่งท้ายปีวันแรกกับงาน Winter Market สองพันยี่สิบ งานที่เรายกร้านอาหารสุดอร่อยสินค้าครีเอทเครื่องดื่มดีๆในบรรยากาศสุดคูลเคล้าเสียงเพลงสบายๆ สุดพิเศษพบกับฟรีมินิคอนเสิร์ตเอิร์ธภัทรวี วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบรรยากาศสุดหลอนต้อนรับฮาโลวีนในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ที่ลานสนามหญ้าหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สิบแปด บาท แปดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท สี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศเย็นกับมีลมแรง ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดกูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ